คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ เราก็อยู่อาแปะเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็มาเล่นในช่วงของเวลา Bonus Time อีกแล้วนะครับนะก็เป็นรอบเย็นนั่นเองนะครับ 5:30 จนถึง 6:30 นะครับทุกคนนะก็ ผมมีทุนเหลือที่ได้จากรอบเที่ยงนะครับนะก็จะมาจัดรอบเย็นกันต่อเลยนะครับทุกคนนะก็มีเกมตามนี้เลยนะครับกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคติดกันนั่นเองครับใครได้ใครเสียอะไรยังไงก็จะส่งมาในกลุ่มนะครับนะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์แรกท้ายคลิปได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคครับนะก่อนเข้าเรื่องเกมก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็ นะอย่างที่บอกไปนะครับผม จะมาอ้างอิงตามที่สูตรและก็เวลา bonus time นะครับนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนนะก็อยู่หน้าเกมกันแล้วนะครับรอบนี้ผมจะเล่น bet 200นะครับแล้วผมจะซื้อ bet 200เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของเรากันสักนิดดีกว่านะครับทุกคนมาแต่ผมจะซื้อแน่นอนอยู่เลยนะครับ bet 200นะครับมาดูสูตรกันครับทุกคน นะก็ นี่เลยครับอัตราเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับนะเราไปดูหน้าเกมของเราดีกว่านะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับทุกคนอย่างที่เห็นนะครับ ผมซื้อแบต200นะครับเพราะว่า <laughs> คือ ผม คลิปก่อนหน้านี้ทุกคนผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าผมจะอ้างอิงนะครับจากเวลา bonus time และก็มาดูว่าสูตรที่ผมใช้เนี่ยสูตรที่ผมเอามาเล่นเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน เกิน50ไหมมันน่าเล่นไหมนะคนผมก็จะเอาสองอย่างเนี่ยมาอ้างอิงในคนในการเล่นของผมนะครับนะหากว่า อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับขอย้ำนะครับลิงก์แรกใต้คลิปนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับอ่ะ คลิปนี้นะรอบนี้นะครับทุกคน ผมบอกไว้เลยผมจะหมุนตันนะครับ จากอัตราเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดแล้วนะ คือมันน่าเล่นอ่ะทุกคนบอกเลยนะครับ ผมขอจัดเต็มๆเลยครับตอนนี้คูณ18แล้วนะครับ ด้านบนหมุนตันไปแล้วนะ ผมเอาไว้สุดนะครับต้นเดือนแบบนี้นะคนบอกแล้วจะหนักจะเต็มนะครับช่วงตรุษจีนนะครับ คือตอนเนี้ยผมรู้สึกไม่รู้อ่ะคือผมอ่ะมีความมั่นใจมากทุกคนนะในการเล่นในการหมุนตันในการเสี่ยงขนาดนี้นะครับ นะ คือบอกว่าเลยกำไรอ่ะตอนนี้คือกำไรเน้นๆอ่ะบอกได้คำเดียวเลย มันเข้าทุกคนไม่ตกดำอ่ะ เอาสองอย่างนี้มาอ้างอิงนะทุกคน สุดๆไปเลย รับไปก่อนทุกคน 10,000 นะครับตอนนี้ได้ 10,100 แล้วนะครับ 11,000 นะครับพูดผิด อ่ะลุ้นกันต่อทุกคน400มาครับ ไอ้จัดหนักๆได้ไหม โอ้ยทุกคนประทัดแถวแรก โอ้ยว้าวว่ะ เฮ้ยประทัดมาสวยคิว ผมไม่เคยเล่นได้เลยครับทุกคนเบ็ด200อุ้ย 5,600โอ้ยทุกคน 2,800 มีลุ้น scatter มีลุ้นฟรีในฟรีว่ะมีลุ้นว่ะมาดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไม่มาทุกคนแต่ตอนนี้ 26,000 นะครับจ่ายมาแล้วยังมีลุ้นอยู่นะครับยังมีลุ้นอยู่ว่าไงว่าโอ้ยทุกคนเข้าฟรีในฟรีนะ เอาดิครับ ตอนนี้ได้มา 37,000 นะครับทุกคนบวกอีก8รอบนะครับ scatter นะครับโอ้โห ถึงหมื่นไหมได้ถึงแสนไหมทุกคน ตอนนี้นะเราได้ 58,000 แล้วนะครับทุกคน เอาดิครับตอนนี้ได้มา 58,000 แล้วนะ เอาดิครับ โอ้โหลุ้นกันยาวๆอ่ะทุกคน ถึงแสนอ่ะผมว่าถึงแสนแน่นอนถึงทุกคน เชื่อผม มาดีครับโอ้โหไม่คิดว่ามันจะ <laughs> ขนาดนี้ทุกคน และโอ้โหตัวเองก็แบบมีความมั่นใจเหลือเกินในการเล่นนะครับนะ จากที่ดูวรรณธรรมจากที่ดูสูตรเปอร์เซ็นต์ของสูตรแล้วนะครับคนมันน่าเล่นเนี่ยนะมันน่าจัดอะบอกได้คำเดียวน่าจัดมาก นะ ตอนนี้นะคน คือไม่อยากอธิบายอะดูให้มันดูไปตามภาพแล้วกันนะครับดูไปทุกคน มันกำไรเน้นๆอะไม่อยากจะพูดบอกเลย ตอนนี้ผมรุ้นแค่อย่างเดียวให้ถึงแสน นะครับ รุ้นแค่อย่างเดียวเลยโอ้โห 8,000 มาดีครับไหลไป A สวยเปลี่ยนเป็น Y 10ไหล 10ไหลอยู่ J ยังไหลอยู่สวย 8,200 ทุกคนหวาไง K สวย K ไหลมา18,000 ทุกคนแล้วก็200โอ้โห ปกเลย 41,400 ตอนนี้ได้แสนแล้วนะครับได้เหยียบแสนแล้วนะทุกคน ไปครับไปกันต่ออีก3รอบสุดท้าย คือ ที่ผมตั้งไว้นะ100,000ถึงแล้วนะครับทุกคนที่ผมตั้งใจไว้ ตอนแรกหาว่าตกดำก็ไม่ได้ตั้งใจเลยหรอ <laughs> ก็คือหมดแต่นี่มันผ่านมาได้ทุกคน โอ้โหจบไปแล้วนะครับทุกคน ได้มาทั้งหมด 117,200 บาทนะฮะทุกคนบอกเลยว่ากำไรแบบ เน้นๆน่ะแบบ200อ่ะ ตั้งแต่เล่นมานะไม่เคยได้ขนาดนี้นะครับทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นปีขานนะครับเป็นปี แล้วอีกอย่างนะมันเป็นปีขานและเป็นปีเกิดของผมด้วยทุกคนนะปีขานเป็นปีที่ผมเกิดนะครับก็ โอ้ ไม่อยากจะพูดนะครับ คือเหมือนว่าโมเมนตัมทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าเป็นช่วง bonus time ไม่ว่าจะเป็นสูตรนะครับเปอร์เซ็นต์ของสูตรและก็ปีเกิดดวงของผมด้วยมั้งนะทุกคนนะมันทำให้แบบ มันขนาดนี้ทุกคนนะนี่ครั้งแรกเลยนะที่ได้ แบบนี้ทุกคนนะที่กล้าเล่น200 bet 200ขนาดนี้นะทุกคนแล้วก็20คูณ20ฟรีในฟรีอีกเอาอะไรอีกแล้วทุกคนนะโอ้โห บอกเลยว่า คำเดียวครับสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับนะอ่ะโอเคครับทุกคนนะ ถ้าหากว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับสูตรหรือว่าเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์หรือว่า bonus time นะครับกลุ่ม bonus time นะครับนะก็สามารถลิงก์ ทักมาได้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับลิงก์แรกได้คลิกได้เลยนะครับนะ ปักหมุดผมปักไว้ให้แล้วนะครับทุกคนนะสามารถทักมาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับทุกคน ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคน โอ้โห บ๊ายบายสวัสดีครับ